วันนี้ผมก็เลยมีนาฬิการูบิกครับทุกคน
ฮะ
นี
เฮ้
่
ย
นี่
เฮ้
นาฬิกา
ย
ครับ
เฮ้ย ยังแรงอะครับแรงจัดผมเพิ่งไปฝึกกับพี่คิวมาผมว่า
เออแม่เหล็กแรงจริง ยังไงฮะ อ่า
ไม่ไม่เกินสามสิบอะ
อืมเฮ้ยสูตรจบครับ สูตรจบวายเฟิร์มสูตรที่เรามอก็ชอบ เฮ้ย ยังไง สวัสดีครับวันนี้บอกเลยนะว่าเราจะมารีวิวรูบิกและเป็นหนึ่งในรูบิกฮะ
เฮ้ยคิว เดี๋ยวนะ ขอดูนาฬิกาก่อน
อืม อ่ะทำไม
ไม่เดี๋ยว
แล้วมาดูอะไรเวลานี้
ผมขอดูนาฬิกา
อ่ะยังไง
iMO Watch Phone แซดเจ็ด
อื
ที่เพิ่งวางขายไม่นานมานี้
ม อ๋อ ที่วางขายที่ที่แล้ว
อืมใช่
อืม แล้วมาขิงอะไรกันตอนนี้ดูนาฬิกา
อืม
อืมถ้ามารีวิวแล้วคุณจะมา
บ่ายนี้
เออเขามารีวิวรูบิกบอลไม่ได้รีวิวนาฬิกา
รีวิวนาฬิกาได้ไง
เออ
อ้าวเหรอ
คือเขาขิงผมซะขนาดนี้แบบมีนาฬิกาไอโม่อะวันนี้ผมก็เลยมีนาฬิการูบิกครับทุกคนเออ
ฮะ
นี
เฮ้
่
ย
Moyu Super Weilong ดับเบิลยู
เฮ้ย
อาร์ เอ็ม ครับเพื่อนๆนี่
ยังสวย
เขาทำมาดีมากครับทุกคนดูดิแบบเนี่ยเหมือนเวลาเราไปซื้อ
ดูดิ
Apple หรือซื้ออะไรอย่างนี้เลยอะเนี่ย
สวยจัด
กล่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นลายเดียวกับถุงข้างนอกนะแล้วดู
อุ้ย
นี่เงาวิบวับวับแวบอย่างนี้
อุ้ย
นี
ป๊อป่ป๊อปแบบ
ข้างหลังจะมีแบบนี่
โอ
โอ้โหเขียนซูเปอ้ร์โวยหลง
ดีไซน์ออกมาสวยมากก็
ใช่ครับเหมือนกล่อง iPhone อ่ะ
ยังไงฮะ
ดูดิ แข็งแรงจัดอะครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเปิดก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Ikq ด้วยนะทุกคนตอนนี้ถึง หนึ่งแสน sub แล้วนะ มา
เฮ้ยรุ่นนี้มันมีกี่อันนะครับ
มีทั้งหมดสามรุ่นครับ รุ่นแรกจะเป็นแปะ magnet ball core ครับ ส่วนรุ่นที่สองเนี่ยจะเหมือนกันเลยแต่ว่าจะเพิ่มเป็นเทคโนโลยี maglev มา รุ่นที่สามจะเพิ่มแม่เหล็กมาถึงยี่สิบอันนะทุกคนบอกเลยว่า
แล้วยังเป็น maglev ball core ไหม
โอ้
ถูกต้องเป็นครับสามรุ่นนี้นี่คือเป็นยู
โห
วี หมดเลยนะครับทุกคน เออ ดูครับ นี่ ในกล่อง
อุ้ย
เขาก็จะมีลวดลายอย่างนี้นะ
มันเป็นแม่เหล็กอย่างนี้เลยเหรอ
นี่แล้วเราก็เอาอันนี้ออกได้เลยนะโฟม้นี่หู
โอ
อุ้ยมีสายนาฬิกามาให้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไงสายนาฬิกานี่เฮ้ยคุณภาพดีอะเนี่ยชึบนี่ครับอันนี้คือตัวรูบิกนะครับ
โอ้โห
นี่ใส่กล่องมาอย่างนี้เนี่ยไม่มีทางตกนะนี่นี่สายนาฬิกาสองสายอย่างนี้เลยนะสีน้ำเงินแล้วก็คุณภาพก็คือคุณภาพดีนะทุกคนเนี่ยเนี่ยวืบบิดไม่ขาดดีเลยนะแล้วก็มีกล่องอุปกรณ์นะทุกคนนี่อ่ะ
โอ้ ผมไม่ใส่แล้ว ผมไม่ใส่แล้ว ผมไม่ใส่แล้ว
เดี๋ยวใส่ก่อนนี่มาฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูที่สายนาฬิกากันครับนี่ก็คือสายเนี่ยเรียกว่าลองจับจับดูเนี่ยสามารถแบบบิดบิด้ได้นะทุกคนคือแบบวัสดุเขาทำมาดีมากนะ
โอ
เหมือนสายแบบพวก
วิธี
Apple Watch เลยนะ
อ๋อเออใช่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะคือเกรดดีมากซึ่งวิธีการใส่ก็เสียบเข้าไปตรงรูนี้นะแล้วก็ชึบ
อ่า
อ่ะนี่ครับเรียบร้อย
อืม
จึ๊บอ่านี่ได้แล้วนี่
เฮ้ย
นาฬิกาครับเดี๋ยวผมลองใส่ดูดีกว่านี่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 
อ่ะลองใส่ที่เป็นยังไง
นี่ได้แล้วนี่ยังไง
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลอ่าตอนนี้อยู่โรงเรียนครับป๊าป๊าอ่า
ไอ้โม่
อ๋อเอ๊ะกี่โมงแล้วนี่นี่ครับได้นาฬิกามาเรียบร้อยนี่
นี่มันแน่นเลยเหรอ
นี่ครับแน่นเลยนะเนี่ย
อ่าโอเคครับ
แข็งแรงมากวิธีที่เราจะเอารูบิกออกจากนาฬิกาเนี้ยคือถ้าเห็นว่าอันเนี้ยมันล็อกอยู่นะวิธีเอาออกง่ายๆครับนี่มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ่า ครับ
กดปุ่มครับ นี่
โอ้โหนึกว่านึกว่าแบบนาฬิกาแปลงร่าง
ข้างๆจะคลายออก ใช่นี่หยิบออกมานี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำหนักเบาเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าเอาอะไรเอารูบิกอันอื่นมาใส่ก็ใส่ได้เลยสิ
เฮ้ย ใช่ครับใส่ได้เดี๋ยวลองเอามาดูไหมมาครับลองดูครับ
เฮ้ยใส่นี่ก็ได้เหรอ
ชึบ นี่ใส่ได้
เฮ้ย
อ๋อใส่ได้ทุกลูกเลย
ใส่ได้ครับ ใช่ที่เป็นสามคูณสามนะดูกล่องอุปกรณ์ครับทุกคนนี่แพ็กเกจสวยมากครับดีไซน์โอ้นี่ครับ
โอ้ คู่มืออย่างใหญ่
คู่มือ โอ้โห
โอ้
ดูสูตรนะเพียบ นี่ครับ
ยังกับแม่สวดคูณ
<laughs> เยอะจริงๆอันต่อไปจะเป็นอันนี้นะครับทุกคน
นี่อะไรเนี่ยเหมือนมีดดาบเลย
เฮ้ยอย่างนี้ปิ้วปิ้วแทงได้เนี่ยอาจจะเป็นที่ปรับนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นที่ปรับรูบิกนะ
โอ้มันปรับก็คืออันเดียวนี่ปรับได้ทุกอย่างเลยเหรอ
เนี่ย ใช่มีหลายหัวเลยหัวนู้นหัวนี้หัวนั้น
อ่าโอเคครับ
อ่าแล้วก็สอนวิธีการปรับที่ปรับอันนี้นะนี่ เพราะว่าปกติเนี่ยโมยูจะไม่ได้ใช้ที่ปรับแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเฮ้ยมีการ์ดด้วยนี่ครับอันนี้ใครครับป๊าป๊าใครครับ
ใส่ใส่เลย
หวังลุ่งจือ
<laughs> แล้วคนเนี้ยคนเนี้ย
จางเสี่ยวเป้ย
<laughs> อย่าไปว่าเขา
อ๋อ
เออไม่รู้ก็ไม่ต้องพูด
<laughs>
เขาก็จะมีการ์ดสะสมแบบนี้นะครับนี่สามารถสแกน คิว อาร์โค้ดได้อ่ะ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง first turn แล้วก็ดูที่ตัวรูบิกกันนะมา หุ้ย โอ้โห แม่เหล็กแรงมากวะหนึ่งนะหุ้ยทุกคนครับดูผมแบบบิดจึ๊บเนี่ย จึ๊บไปเลยอะแล้วดูดีดกลับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยเฮ้ยขอลอง feeling ลื่นแต่คุมง่ายอุ้ยแต่แม่เหล็กแรงมาก อันนี้ดีครับมันมีความลื่นนุ่มแล้วก็เสียงเบาๆนะทุกคนแล้วก็แม่เหล็กแรงมากอ่ะแล้วก็คุมง่ายด้วยอ่ะทุกคนเฮ้ยดีอ่ะเดี๋ยวบอลลองดูลองดูอ่ะลองอ่ะ
โอ้ย
ยังยังยังอ่ะลองดู
โอ้ย อย่างแรง
น้องแม่เหล็กแรงมาก
เฮ้ย แรงจัด
อืมนี่ครับ
เฮ้ย
อืมบีเสร็จแล้วบอกด้วยผมนอนรอก่อน
อืมต้องเลยชอบจริง
อะยังไงครับ feeling เป็นไง
โอ้โหแม่เหล็กอย่างแรงอะครับแรงจัด
เออแม่เหล็กแรงจริง ใช่ครับดี
โอ้แต่
แต่ว่าอันนี้เลบอนเขาก็ไม่ได้แล้วเพราะคลิปเก่าๆเขาชอบเขาบอกว่าเขาไม่ชอบลูกแม่เหล็กเลย
จริงครับ ทำไม เออใช่ใช่ใช่โอ้สงสัยไม่ได้แล้วนะเลวอน
มันคุมง่ายไง
อ๋อมันคือง่ายคือถ้าเกิดแม่เหล็กแรงเกินไปก็สามารถปรับได้นะครับนี่
อ๋อ อ๋อปรับตรงชิ้น corner ได้
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็เรื่องเฉดสีนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะยิ่งเป็นผิวเงาแล้วก็สีของโมยูนี่คือสวยงามครับทุกคนนี่
เดี๋ยวนี้เขามาเต็มนะโมยู
ใช่ครับมีความสว่างสดใสคือ
เขามีความจัดเต็ม
แบบ อืมดีมากครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมชอบคือข้างในเป็นแบบใสๆครับทุกคน
เป็นสีใสแบบนี้
ใช่ครับจะทำให้แบบรู้สึกว่ามองง่ายขึ้นแล้วก็ลูกแบบดูโล่งๆครับทุกคนเวลาใสๆอย่างเงี้ยแล้วเขามายุ่งอะไรกับนาฬิกาเนี่ยส่วนเรื่อง
อ่า
cutting อะไรนี่คือแบบทำได้แบบชิลๆนะทุกคนเนี่ย จึ๊บนิดเดียวอ่ะแต่ reverse นี่คือแบบทำไม่ได้เนี่ยแม่เหล็กแบบมันดูดแต่ถามว่าทำได้ไหมแบบกลางๆก็คือทำได้เลยเนี่ยเนี่ย
ตรงกลางได้เลยฮะ
เนี่ยตรงกลางได้เลยครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหชิวๆอะครับทุกคนแบบเปาะนิดเดียวปุ๊บแบบ ปุ๊บนิดเดียวไปเลยครับทุกคนโอ้โหต่อไปคือ speed นะดู
นี่เขาทำสูตรทีเพิ่มเหรอ
ผมรู้สึกว่า speed เนี่ยเขาทำออกมาแบบเร็วมากนะแต่ก็ยังเร็วแบบคุมง่ายนะทุกคนไม่ได้ลื่นแบบเกินไปแบบคุมไม่ได้ขนาดนั้นนะแล้วก็มี feel แบบนุ่มๆอ่ะทุกคนแล้วก็จากที่ลองบิดบิดดูเมื่อกี้แล้วเนี่ย
ล็อกอัพ
การติดขัด lock up นี่คือมีน้อยมากเลยนะ ลูกนี้นี่จะบิดมุมยากหน่อยนะทุกคนเนี่ย
ไหนครับ
<laughs> อย่าอย่าบิดให้มันได้แล้ว
อืม
ไม่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นบอลอย่าออกแรงเนี่ยเนี่ยมันติดเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยากเห็นป่ะเนี่ยชอบช็อต feel อะ
ผมจับแล้วเดียว
ก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คืออันนี้แบบเวลาเราหยอดน้ำยาเนี่ยก็สามารถซึมซับน้ำยาได้นะเนี่ยมันเป็นผิวอย่างเงี้ย
อ๋อแป๊บนึงมันไม่โฟกัสแป๊บนึงนะ
น้ำผึ้ง
ไม่เป็นเกล็ดมาแบบเกล็ดเกล็ดอะเกล็ดมังกรเลยเขาเรียกอะไร
ครับ อ๋อเขาเรียกเกล็ด เกล็ดมังกรแล้วเขาเรียกรังผึ้ง
<laughs> เออสักอย่างนี่แหละ
อ่าข้างในเป็นแบบรังผึ้ง
เออมันก็คล้ายๆกันนะเออรูปนี้ก็คือยังใช้วิธีการปรับเหมือนโมยูปกติทั่วไปนะนี่
อืม ก็คือ advance สุดแล้วใช่ไหมปรับแบบนี้
อืมใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองแก้กันดูนะครับว่าแบบแบบหลังจากที่แก้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเออ
อี แต่ว่าที่บอกแล้ว
ยังไงฮะ
ผมเพิ่งไปฝึกกับพี่คิวมาผมว่า
อ่า
ไม่ไม่เกินสามสิบอ่ะ
อืมคิดว่าไม่เกินสามสิบวิ
คุณหยุดเล่นไปนานมากเลยดูแลวสามแปดสามเก้า
เอาเอาดูเอาดูเอาดู
ผมมั่นใจในลูกศิษย์คือตอนนี้เขากำลังฟื้นฟูกลับมานะเลบอนอะ
อ่าหยุดเล่นไปนานครับ
ไม่เอาเลย
<laughs> คือแบบทำซะยากเลย <laughs> ประมาณนั้นไม่นัดกันเลยเอาซะยากเลย
ไม่เกินสามสิบจริงครับจังหวะนี้ชั้นสองชั้นสองเสร็จแล้วโอ้โหสูตรปลาตะเพียนแล้วเฮ้ยสูตรจบครับสูตรจบวายเพิ่มสูตรที่เรามองก็ชอบเฮ้ยยังไง
ผมเพิ่งไปฝึกกับพี่คิวมาผมว่า
ไงฮะ อ่า
ไม่ไม่เกินสามสิบอ่ะ
ดูแลวสามแปดสามเก้า
อุ้ยสูตรปลาตะเพียนแล้ว ว้า
อะไร
ว้า
อะไรครับ
นี่ครับยี่สิบสองวิ
เดี๋ยวนะจริงเหรอเขากลับมาแล้วเหรอ
ใช่ผมกลับมา
เฮ้ย
หรือว่าเขาได้สูตรลัดสูตรข้ามอะไรไหมเมื่อกี้
แล้ว อ้าวลองอีกรอบดิแน่
อ่ะอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาได้สูตรอะไรปะ
จริงอ่ะ ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มันเหมือนแบบบางทีหมุนมาเจอรถถังเลยหรือไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่ตรง
ไม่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 
โอเค
โอ แอล พี แอล ยากอยู่แต่ว่า
อ๋อเจอตะวันฉายแทน
ทำไมอ่ะไม่ใช่รถถังอย่างนั้น
ไม่เจอรถถัง อ๋อ
ถึงสีติดกันแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะคะ
อย่าพูดดิ อุ้ยแม่เหล็กแรงจัด อู้ แม่เหล็กอย่างเร็วแรง
น้องก็มาเข้าสูตร
<laughs> อย่าพูดดิ
เฮ้ย
ได้สิบแปดวิครับ
โอเคครับ
โดยรวมนะครับจากที่ผมลองเมื่อกี้เนี่ยรูบิกเนี่ยยังไม่มีติดขัดอะไรเลยนะก็คือแบบผมอาจจะแบบยังไม่ชินบ้างบางทีแม่เหล็กอาจจะแรงไปนิดนึงนะทุกคนแต่ถ้าเกิดถ้าแบบมันอาจจะปรับตัวง่ายนะเพราะว่าลูกนี้คือมันเล่นดีมากอะทุกคนคือรอบแรกก็ได้เวลาดีแล้วบางคนแบบรู้สึกว่าแม่เหล็กมันแรงไปก็สามารถปรับได้นะลูกนี้ก็คือถือว่าดีเลยนะแล้วก็ขนาดลูกนี้ก็คือขนาดเล็กพอดีมือผมเนี่ยทุกคน ห้าสิบห้าจุดห้า มิลนะอ่ะ
อันนี้ห้าสิบห้าเหรอ
ใช่ครับ
มีจุดห้าได้วยเหรอ
อือฮึแล้วเลบอนยังไงฮะ
เขามีแต่ห้าสิบห้าห้าสิบหกไม่ใช่เหรอ
ไม่มันก็มีจุดห้าด้วยไง
อ๋อคุณโม้ปะเนี่ย
ผมไม่โม้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันผิดก็ตัดทิ้งนะ
ห้าสิบห้ามิล
ผมไม่โม้ครับโม้ครับโม้ครับ
ผมบอกกันเลยครับลูกนี้ผมไม่น่าจะไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่า
ยังไงฮะ
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าผมจะเอาเป็นเมน
อืมเอาเป็นเมนอ่ะยังไงฮะ
ความความจริงอะความจริงอะลูกเนี้ยบิดดีนะ lock up ก็ไม่ค่อยมี
อืม อืม
แถมแบบโอ้ลูกเนี้ย
ยังไง
เล่นเล่นดีมากครับ
อืม
แบบไม่ไม่เจอสูตรโชคร้ายครับใครเล่นลูกนี้
เล่นเลย โดยรวมลูกนี้เป็นไงฮะบอลถือว่าเต็มสิบเอาไปเท่าไหร่
เก้าเลยครับ
อืมเก้าและอีกหนึ่งคะแนนล่ะ
มันเร็วเกิน
อ๋อมันเร็วเกินก็ลูกนี้ผมก็ให้สิบเต็มสิบเลยนะเพราะว่าสำหรับผมถือว่าดีมากนะแล้วก็เข้ามือด้วยนะสงสัยแบบต้องแย่งกันเป็นเมนคิวแล้ววะเนี่ยบอล
แล้วถ้ารุ่นก่อนหน้านี้มันมีอีกรุ่นสองรุ่นนะก็คือแม่เหล็กแปดอันมันจะดีขนาดนี้ไหม
อืม อ๋อเอออันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะต้องจัดแล้วแหละป๊าถ้าอย่างเงี้ยคืออันนี้อยากรู้จริงๆนะทุกคนเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยคือดีมากแล้วเราก็อยากรู้ว่ารุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะก็
อ่าถ้ามันดีก็คือเผื่อใครแบบงบจำกัดก็ลงไปเล่นรุ่นนั้นได้เนาะ
แบบ ใช่ครับก็
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองหามารีวิว
ต้องลองหามารีวิวดูนะอ่ะ
หรือว่าใครที่เขามีอยู่แล้วก็มาคอมเมนต์บอกเราหน่อยเนาะ
ถูกต้องครับว่าเป็นยังไงนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับตอนนี้เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย